พิมพ์บัวบานของหลวงปู่ศุขก็จะมีอยู่หลายบล็อกมีอยู่หลายไซส์แต่พิมพ์บัวบานของหลวงปู่ศุขนั้นจะเป็นพิมพ์บัวบานที่ได้รับความนิยมแต่เป็นได้รับความนิยมในกลุ่มชาวบ้านนะครับ พระพิมพ์บัวบานเป็นพระที่ได้รับความนิยมเนี่ยมาจากเหตุผลก็คืออ่ามีในตำรามี ในลักษณะที่สามารถศึกษาได้และก็สามารถเทียบเคียงได้ทำให้พระในกลุ่มนี้ได้รับความนิยมสูงและค่อนข้างจะเป็นที่คุ้นเคยเลยว่าเป็นพระของวัดประคองหรือหลวงปู่ศุข ในพิมพ์บัวบานนั้นถ้าแบ่งแยกตามหลักหรือตามลักษณะของทางคุ้มเจ้าพระยาก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือที่บัวบานพิมพ์นิยมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีๆนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มบล็อกพิมพ์บัวแตกแต่เราเรียกเป็นพิมพ์บัวแตกแต่จริงๆแล้วที่เราเห็นเลอะๆนั้นไม่ใช่บัวแตกนะครับแต่น่าจะเป็นบัวเลอะมากกว่า คล้ายๆกับพิมพ์ข้างเลอะนั่นแหละครับทีนี้ในบล็อกพิมพ์นิยมนั้น ก็จะมีอยู่สองไซส์ก็คือไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ในปัจจุบันไซส์ใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างหาเจอน้อยมากไม่ค่อยพบไม่ค่อยเห็น แล้วก็องค์ที่สมบูรณ์ก็ยิ่งไม่ค่อยเห็นครับ ในกลุ่มพิมพ์นิยมนั้นปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ในองค์ที่สวยๆ จะ ไปเจอกันมากๆก็จะอยู่ในกลุ่มบล็อกพิมพ์บัวแตก ทีนี้ในบล็อกพิมพ์บัวแตกเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบก็คือบัวแตกกับบัวไม่แตก ถ้าเป็นบัวแตกอันนั้นน่ะเราจะพบกันบ่อย แต่ทีนี้ ความนิยมเขาไม่ได้อยู่ที่บล็อกบัวแตกเขาจะไปอยู่ที่บล็อกบัวไม่แตกด้วยเหตุผลที่ว่าความสมบูรณ์ของอ่าทรงพิมพ์ในเรื่องของความเลอะนั่นแหละครับ เขาต้องการบล็อกที่บัวไม่แตกก็คือต้องการความสวยงามของตัวบัวหรือความคลาสสิกของตัวบัวนั่นแหละครับทีนี้ในบล็อกบัวแตกนั้นเขาก็จะแบ่งแยกย่อยออกไปได้อ่าหลายไซส์มีเล็กมีกลางมีใหญ่มีเคืองเพราะฉะนั้นในกลุ่มบล็อกพิมพ์บัวแตกก็จะมีไซส์อยู่ สามสี่ ไซส์เช่นเดียวกันทั้งพิมพ์นิยมหรือกลุ่มบล็อกพิมพ์บัวแตกทั้งสองกลุ่มเนี้ยเนื้อที่เล่นหากันก็จะเป็นเนื้อตะกั่วหรือชินตะกั่วเท่านั้นนะครับ